ไม่มีบัตรเครดิต ก็ผ่อน iPhone iPad MacBook ได้ถ้าเป็นนักศึกษา รีวิว ufund คลิปนี้จะมาแนะนำการผ่อนสินค้า IT นะครับ พวก iPhone iPad MacBook ซึ่งไม่ต้องมีบัตรเครดิตก็ผ่อนได้นานถึง 18 เดือน เพียงแต่ว่าคุณต้องเป็นนักศึกษาเท่านั้นนะ และด้วยเหตุนี้ผมก็เลยหมดสิทธิ์ไปโดยปริยายนะครับ ดังนั้นผมก็จะมารีวิวให้ฟังแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงบ้าง ที่จริงมีญาติเป็นนักศึกษาก็ได้นะ
ยังไงรบกวนกดติดตามช่องผ่อนยืมกู้ทำให้ดูด้วยนะครับ มีอะไรก็สอบถามได้ในคอมเมนต์นะ
โดยการผ่อนเนี้ยเป็นของ ustore by comseven นะ ถ้าถามว่าเชื่อถือได้ไหมนะ บอกเลยว่า comseven เนี่ยเป็นบริษัทใหญ่มาก แล้วก็มีอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะครับ ผมว่ามันเชื่อถือได้สูงมากเลยแหละสำหรับการผ่อนเนี่ยก็จะต้องมีการวางเงินดาวน์ด้วยนะครับ ซึ่งเงินดาวน์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20-70% ขึ้นอยู่กับวงเงินที่ได้อนุมัติ โดยสามารถผ่อนได้นานสุดถึง 18 เดือน และดอกเบี้ยต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ 1.99% ส่วนการชำระเงินเนี่ยก็สามารถชำระผ่าน mobile banking ได้เลยนะ โดยจะมีใบแจ้งหนี้ส่งมาให้ที่อีเมล พร้อม QR code สำหรับจ่ายเงินทุกเดือน อย่าลืมจ่ายให้ครบนะ เงื่อนไขการสมัครเนี่ยก็แค่อายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไป เป็นนักเรียนสัญชาติไทย ปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ส่วนเอกสารที่ต้องยื่นนะครับ ก็จะมีข้อที่ 1 บัตรประชาชนตัวจริง ข้อที่ 2 บัตรประจำตัวนักศึกษา หรือระเบียนประวัตินักศึกษา หรือ หนังสือรายงานตัวนิสิตนักศึกษาอย่างใดอย่างหนึ่งก็พอนะครับ แต่เป็นตัวจริงเท่านั้น ส่วนวิธีการสมัครนะครับ กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ ก็จะมีอยู่ 2 ลิงก์ โดยลิงก์บนเนี่ยคือลิงก์แนะนำบริการ ก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บ ustore by comseven เลย แล้วลงมาด้านล่างอีกนิดนึงเนี่ย ก็จะมีลิงก์พาไปที่หน้าสมัครสมาชิก หรือจะเข้าลิงก์ที่ 2 เลยก็ได้นะครับ สมัครซื้อ เมื่อเข้ามาแล้วนะ ก็ต้องกรอกคำนำหน้า ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด อายุ เพศ สัญชาติ เบอร์มือถือ Facebook IG Line อีเมลที่ไม่ใช่ของมหาวิทยาลัยนะ เลขที่บัตรประชาชน สถานภาพสมรส อาชีพประจำ ซึ่งบอกก่อนนะว่าอาชีพประจำเลือกไม่ได้นะครับ ต้องเป็นนักศึกษาหรือนักเรียนเท่านั้น รายได้ต่อเดือน ระดับการศึกษา มหาวิทยาลัย คณะ ชั้นปี เป็นนักเรียนกยศหรือเปล่า ต่อมาก็จะเป็นบุคคลอ้างอิง ชื่อนามสกุล ความสัมพันธ์ อาชีพ อายุ และเบอร์โทร ส่วนด้านล่างก็จะเป็นสินค้าที่ต้องการขอเช่าซื้อ ซึ่งต้องเลือกว่าจะซื้อที่ศูนย์บริการไหน ซื้ออะไร จ่ายเงินดาวน์กี่บาท จ่ายเงินกี่งวด เพื่อคำนวณว่าเรามีสิทธิ์ซื้อได้หรือเปล่า เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดคำนวณได้เลย ช่วงเวลา 9 โมงถึงบ่าย 2 นะ จะทราบผลภายใน 1 ชั่วโมง เมื่อทราบผลแล้วนะ ให้เราไปที่ศูนย์บริการที่เราเลือกไว้ เพื่อไปยื่นเอกสารตัวจริง และรับสินค้าได้เลย กรณีว่าเขามีสินค้าอยู่นะ ก็หวังว่าน้องๆนักศึกษานะ จะได้ซื้อของที่ตัวเองต้องการเพื่อมาใช้ในการเรียนหรือใช้ในชีวิตประจำวันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้กันนะครับ ยังไงรบกวนกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ มีอะไรก็สอบถามด้านล่างนะครับ จะพยายามมาตอบคอมเมนต์ให้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย